เพ ติ อิทังสัทธา ติวินังนรัตวัตโน
การฟังเทศน์มหาชาติกันต่างๆ ผู้ฟังจะได้ข้อคิดและหลักธรรมที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางศาสนาที่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ และเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญของชาวพุทธ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆกิจกรรมหนึ่งเลยล่ะค่ะ
ผมนายกิติชัยไกรก่อกิจนายกสมาคมโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยนะครับได้จัดงานร่วมกับทางโรงเรียนแล้วก็เจ้าอาวาสวัดไตรมิตร มาจัดงานมหากุศลเทพมหาชาติ ในภาคของพระพุทธเจ้าเป็นพระเวสสันดรนะครับ รายได้เพื่อจะ มาพัฒนาการศึกษาแล้วก็ปรับปรุงห้องอาหารให้โรงเรียนเพื่อได้มีสุขอนามัยที่ดีนะครับงานนี้เป็นงานบุญใหญ่พี่น้องที่อยู่ในย่านอำเภอสัมพันธวงศ์ถ้าได้มานะฮะงานมีอยู่ใต้มณฑปวัดไตรมิตรวิทยารามโดยได้อนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสพระพรหม เวทีนะครับ ก็เป็นงานบุญที่เรียกว่าถ้าใครได้มาร่วมบุญแล้วจะได้อานิสงส์มากครับ มีในหลักฐานในพระไตรปิฎกว่าถ้าใครได้ฟังสิบสาม กันแล้วจะได้มีขึ้นสวรรค์นะครับก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยท่านต้องมีบารมีสิบทัศ การเทศชาดกนี่ก็คือทานบารมีเพราะฉะนั้นคนที่ เข้าใจในหลักพุทธเราแล้วก็เชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรง ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านให้ทานบารมีแม้ สละได้ด้วยชีวิตนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเป็นการนำเงินมาพัฒนาด้านการศึกษาเพราะว่าโรงเรียนยังขาดเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างเพราะตอนนี้งบทางราชการแทบจะไม่มีครับแล้วก็เป็นการปรับปรุงห้องอาหารเพื่อให้สุข ลักษณะอนามัยให้แก่นักเรียนโรงเรียนไตรมิตรครับขอบพระคุณมากครับ